ด่วน การเมืองไทยเดือดทั่วประเทศเหตุการณ์ร้อนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วไทยกำลังสร้างความสะเทือนใจให้กับทั้งประชาชนและผู้มีอำนาจทางการเมือง จากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสงบกลับกลายเป็นพายุลูกใหญ่ที่พร้อมจะปะทุขึ้นทุกเมื่อ ความไม่พอใจของประชาชนที่สะสมมานานเริ่มระเบิดออกมาในรูปแบบขององค์การชุมนุม การเดินขบวนและการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องทั่วประเทศ บางจังหวัดมีการรวมตัวของกลุ่มนักศึกษาและประชาชนทั่วไปในจำนวนมาก พวกเขาชูป้ายเรียกร้องถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง ทั้งในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ การบริหารราชการและการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังคงเป็นประเด็นร้อน ในกรุงเทพมหานครบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและถนนราชดำเนินกลายเป็นศูนย์กลางขององค์การรวมพลังของคนรุ่นใหม่ที่ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างเปิดเผย ผู้ชุมนุมถือป้ายที่เขียนข้อความเชิงประชดประชัน และมีการตะโกนคำขวัญเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศ เสียงเพลงเสียงโห่ร้องและเสียงปราศรัยดังสนั่นไปทั่วพื้นที่ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามควบคุมสถานการณ์อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเหมือนหลายเหตุการณ์ในอดีต ทางภาคเหนือเช่นเชียงใหม่ลำปางและพิษณุโลกก็เริ่มมีการรวมตัวของกลุ่มนักศึกษาและประชาชนที่ออกมาจัดกิจกรรม เดินเพื่อประชาธิปไตย พวกเขาเดินถือธงชาติไทยพร้อมข้อความเรียกร้องถึงความโปร่งใสของรัฐบาล หลายคนให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการสร้างความวุ่นวาย แต่เพียงอยากให้ผู้มีอำนาจหันกลับมาฟังเสียงของประชาชนที่กำลังเผชิญปัญหาเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันในภาคอีสานมีรายงานว่าหลายจังหวัดเกิดการชุมนุมพร้อมกัน โดยเฉพาะในจังหวัดขอนแก่นอุดรธานีและนครราชสีมากลุ่มชาวบ้านและเกษตรกรจำนวนมากได้รวมตัวกันเรียกร้องให้รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เนื่องจากราคาพืชผลตกต่ำข้าวมันสำปะหลังและอ้อยที่เคยเป็นรายได้หลักของครอบครัว กลับขายไม่ได้ราคาหลายครอบครัวต้องแบกรับหนี้สินเพิ่มขึ้น ในบางพื้นที่ผู้ชุมนุมถึงขั้นปิดถนนชั่วคราวเพื่อเรียกร้องความสนใจจากสื่อมวลชน สถานการณ์ในภาคใต้ก็ไม่ต่างกันมากนัก โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราช มีกลุ่มประชาชนออกมาประท้วงเช่นเดียวกัน แม้ว่าจะมีจำนวนไม่มากเท่าภาคอื่น แต่สิ่งที่สะท้อนออกมาชัดเจนคือความไม่พอใจที่ก่อตัวขึ้นทั่วทุกภาคของประเทศ หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนในองค์การเมืองไทย ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคตอันใกล้ สื่อทั้งในและต่างประเทศต่างจับตาสถานการณ์ครั้งนี้อย่างใกล้ชิด สำนักข่าวใหญ่จากญี่ปุ่นเกาหลีและสหรัฐอเมริกาส่งผู้สื่อข่าวเข้ามาทำข่าวในพื้นที่จริง เพื่อรายงานถึงความเคลื่อนไหวของประชาชนไทยที่ออกมาแสดงพลังอย่างไม่เกรงกลัวต่อแรงกดดันจากภาครัฐ หลายสำนักข่าวระบุว่านี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของประชาธิปไตยไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมา เพราะไม่ใช่แค่การชุมนุมทางการเมืองธรรมดา แต่คือการตื่นตัวของคนรุ่นใหม่ที่เริ่มมองเห็นว่าพวกเขาคือพลังสำคัญในการกำหนดอนาคตประเทศ ด้านรัฐบาลเองยังคงยืนยันว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม และได้ออกแถลงการขอให้ประชาชนใช้เหตุผลและหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจสร้างความวุ่นวายหรือความเสียหายต่อประเทศชาติ อย่างไรก็ตามคำแถลงดังกล่าวกลับไม่ได้ลดกระแสความไม่พอใจลงแต่อย่างใด กลับยิ่งกระตุ้นให้หลายกลุ่มออกมาแสดงพลังมากขึ้น โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยแฮชแท็กเรียกร้องความยุติธรรม และข้อความสนับสนุนการเคลื่อนไหวของประชาชน บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง X Twitter และ TikTok คลิปการชุมนุมจากหลายจังหวัดถูกแชร์อย่างรวดเร็ว มีผู้เข้าชมหลายล้านครั้งภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เสียงของคนรุ่นใหม่ที่ไม่พอใจกับระบบเดิมๆถูกส่งต่อกันอย่างกว้างขวางหลายคนโพสต์ข้อความว่า เราไม่ทนอีกต่อไป หรือถึงเวลาที่ประชาชนต้องลุกขึ้น ซึ่งกลายเป็นวลีฮิตในโลกออนไลน์ช่วงนี้ นักวิเคราะห์ทางการเมืองหลายคนให้ความเห็นว่า ความร้อนแรงในตอนนี้ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์เฉพาะหน้าเท่านั้น แต่สะท้อนถึงความสะสมของปัญหาเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้ง ทั้งในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ระบบราชการที่ไม่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ รวมถึงความไม่โปร่งใสของผู้มีอำนาจทางการเมือง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ประชาชนจำนวนมากรู้สึกหมดศรัทธาและต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มีรายงานว่าหลังจากการชุมนุมเริ่มขยายวงกว้าง ผู้นำทางการเมืองหลายคนได้ออกมาแสดงท่าทีผ่านสื่อ บางคนเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเวทีพูดคุยกับประชาชนโดยตรง ขณะที่บางฝ่ายกลับมองว่าการชุมนุมนี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการโจมตีรัฐบาล อย่างไรก็ตามเสียงจากประชาชนส่วนใหญ่ยืนยันว่า พวกเขาออกมาเพราะอยากเห็นประเทศดีขึ้น ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลัง ในช่วงค่ำของวันเดียวกันมีการรายงานเหตุปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้ชุมนุมในบางจุด แม้จะไม่รุนแรงมากนักแต่ก็สร้างความตึงเครียดและความหวาดกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงกับประชาชน และจะพยายามใช้วิธีการเจรจาเพื่อให้ทุกอย่างยุติลงอย่างสันติ ขณะที่ประชาชนจำนวนมากยังคงออกมารวมตัวกันต่อเนื่อง มีการเปิดเวทีปราศรัยเล็กๆในหลายจังหวัดมีนักศึกษาอาจารย์และคนทำงานผลัดกันขึ้นพูดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาทางการเมืองและแนวทางแก้ไข หลายคำพูดกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่อีกหลายพันคนกล้าที่จะออกมาแสดงออก สิ่งที่น่าสนใจคือกระแสนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในไทยเท่านั้น แต่คนไทยในต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษและอเมริกาก็เริ่มจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อแสดงการสนับสนุนประชาชนในประเทศไทย มีการชูป้าย We Stand with Thailand และโพสต์ภาพลงบนโซเชียลเพื่อส่งกำลังใจกลับมาบ้านเกิด หลายคนตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วสถานการณ์นี้จะไปจบที่ตรงไหน จะมีการยุบสภามีการปรับคณะรัฐมนตรี หรือเกิดการเลือกตั้งใหม่ในอนาคตอันใกล้หรือไม่ นักวิชาการบางส่วนมองว่าหากรัฐบาลยังคงเลือกใช้วิธีนิ่งเฉย ไม่เปิดรับเสียงของประชาชนก็อาจเกิดแรงกดดันมากขึ้นจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่สำคัญที่สุดในรอบทศวรรษ อีกด้านหนึ่งกลุ่มประชาชนที่ยังคงสนับสนุนรัฐบาลก็ออกมาแสดงจุดยืนเช่นกัน พวกเขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงควรเกิดขึ้นผ่านกระบวนการประชาธิปไตย ไม่ใช่การชุมนุมบนท้องถนนจึงมีการจัดกิจกรรม รวมพลังเพื่อความสงบ ขึ้นในหลายจังหวัดเพื่อแสดงออกถึงการไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวบางรูปแบบ นี่ทำให้ภาพรวมของสังคมไทยตอนนี้แบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันคือ ประเทศไทยต้องเดินไปข้างหน้า สถานการณ์ในช่วงเวลานี้จึงถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อขององค์การเมืองไทย ที่ประชาชนทุกฝ่ายต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ล้วนมีผลต่อทิศทางของประเทศในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการศึกษาหรือความมั่นคงทางสังคมทุกอย่างกำลังเชื่อมโยงเข้าหากัน และความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองในแง่บวกว่าการที่คนไทยกล้าออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองมากขึ้น เป็นสัญญาณขององค์การเติบโตของประชาธิปไตย แม้อาจมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง แต่หากทุกฝ่ายสามารถใช้เหตุผลและเปิดใจพูดคุยกันได้ อนาคตของประเทศอาจสดใสกว่าที่คิด ในขณะที่อีกหลายคนยังคงกังวลว่า หากไม่มีการบริหารจัดการที่ดีความแตกแยกในสังคมอาจลุกลามจนกลายเป็นปัญหาระยะยาว สิ่งที่แน่ชัดในตอนนี้คือเสียงของประชาชนกำลังดังกว่าที่เคย และไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่า ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมือง ไม่ว่าจะจบลงแบบไหนคลื่นลูกใหม่นี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แอลมันอาจเปลี่ยนอนาคตของประเทศไทยไปตลอดกาล